ทำยังไงดีเลสจังขืนเป็นแบบนี้ต่อไป สิ่งที่ตั้งใจไว้คงไม่สำเร็จแน่ มีเรื่องอะไรแต่เช้าเลย อย่าบอกนะว่าเป็นไปตามที่คุยกันไว้เมื่อวาน เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อคืนหลังจากที่รุ่นพี่หน้ามืดล้มลงไป รุ่นพี่ รุ่นพี่คะ ทำไงดี รุ่นพี่จะตะตายไหมนะ ฮะ แค่หลับหรอกเหรอ ละโลกออกไปดี แทบไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าจะได้บอกรุ่นพี่ระยะใกล้ขนาดนี้ อยู่ๆก็ให้รางวัลกันแบบนี้หัวใจหนูตั้งรับไม่ทัน ฟินน้ำตาไหล ไม่สิ เลือดกำเดาไหลต่างหาก เดี๋ยวก่อน มันจะไหลเยอะเกินไปแล้ว หยุดไม่ได้เลย อยากถ่ายเก็บไว้จัง จะได้ตั้งเป็นภาพหน้าจอแล้วดูได้ทุกวินาที แต่ถ้ารุ่นพี่ตื่นขึ้นมาตอนกำลังแอบถ่ายแล้วก็ ตังโดนรังเกียจแน่ๆ หนูเป็นพวกโรคจิตชอบแอบถ่ายตอนคนกำลังหลับค่ะ ต้องห้ามใจไว้อาคาริ ระหว่างนี้ก็ใช้ดวงตาเก็บภาพไปก่อน เพียงแต่ถ้าไม่ระบายความรู้สึกนี้ออกไปเลย คงได้อกแตกตายแน่ ฮึ ลิศจังมีอะไรจะเล่าให้ฟัง อย่างนี้นี่เอง อยู่ดีๆก็โทรมาก็นึกว่ามีอะไร รู้ตัวไหมเนี่ยว่ากำลังทำอะไรอยู่ สมองสมองไปหมดแล้วสินะ ต้องพูดแรงแบบนี้เลยเหรอลิศจัง นี่เพื่อนสนิทแกนะเว้ย ก็ไอ้เรื่องสนิทที่ว่ามันทำอะไรไม่เคยปรึกษาแถมจู่ๆก็เพิ่งมาเล่าเรื่องคำประกาศนี่อีก ขอโทษที่ไม่ได้บอกก่อน มันน่าอายเลยไม่กล้าบอก ทั้งๆที่กล้าไปอยู่บ้านผู้ชายเนี่ยนะ อ๋อเหรอ แล้วไงต่อจูบกันยัง ฮะ จะจูบอะไร ไม่ได้จูบสักหน่อย ชีวิตนี้ยังไม่เคยจูบเลยตั้งหาก ทำไมล่ะ ไปอยู่บ้านรุ่นพี่คนนั้นมาวันหนึ่งแล้วไม่ใช่หรอ แล้วเป้าหมายที่อาคาริจังตั้งไว้คืออะไรนะ ไหนลองบอกใหม่สิ ฮะ คือว่า เป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ก็คือ การได้เป็นแฟนกับรุ่นพี่ เพียงแต่ยังไม่สารภาพออกไป จูบเหรอ ตอนนี้ยังห่างไกลกับคำนั้นมาก เฮ้ย ให้ตายสิ แล้วรุ่นพี่คนนั้นล่ะ มีท่าทีเล่นด้วยบ้างไหม ฮะ คิดว่าไม่มีนะ เมื่อกี้คงเป็นแค่อุบัติเหตุแหละ พูดตามตรงนะ หน้าตาน่ารักอย่างอาคาริใครได้เจอทุกวันก็ต้องเป็นอันหลงหมดแหละ พะพูดอะไรของเธอเนี่ย ก็เอาจริงๆ การที่ผู้ชายไม่มีท่าทีอะไรเลย แม้จะได้อยู่กับผู้หญิงอย่างอาคาริทั้งวันและแบบนี้แสดงว่า เขาไม่ได้คิดอะไรกับเธอแบบนั้น เขาคิดกับเธอแค่น้องสาวหรือเปล่า นะ น้องสาว หรือถ้าไม่ใช่ผู้ชายที่โคตรซื่อบื้อ หรือถ้าไม่ใช่ผู้ชายที่โคตรซื่อบื้อ ก็น่าจะเป็นโอตาคุที่ไม่สนใจสาวสามดี อาคาริฟังอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหล ถ้าถึงตอนนี้รุ่นพี่จะมองฉันเป็นแค่น้องสาว แต่สักวันพี่เขาอาจจะมองฉันเป็นผู้หญิงก็ได้ อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิ อืม ก็จริง ไม่รู้ว่าจะมีวันไหนมั่งแต่เป็นกำลังใจให้นะ ต้องมีสิ แต่ยังไง ก็ขอบใจมากนะริจัง ฉันมัวแต่ดีใจที่จะได้อยู่กับรุ่นพี่จนไม่ทันได้คิด แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องทำอะไร ต่อให้หนทางจะอยู่อีกยาวไกล แต่ฉันก็จะรีบทำคะแนน เพื่อเอาชนะหัวใจรุ่นพี่ให้ได้ พอตั้งใจไว้อย่างนั้นแล้วตอนเช้า เลยพยายามยั่วทั้งๆที่อายแทบตาย แต่รุ่นพี่ดันหนีไปซะงั้นน่ะ แล้วไงจะพอแค่นี้เหรอ เอาน่า วันนี้เพิ่งอยู่ด้วยกันเป็นวันที่สองเองไม่ใช่หรือไง จะมาท้อตอนนี้มันก็ไม่ได้ปะ อืม นั่นสิ ฉันจะพยายามให้มากกว่านี้ เปลี่ยนใจไวจังนะ สู้ๆอาคาริจัง เดี๋ยวพี่จะไปวิ่งจ็อกกิ้งแป๊บนะ เดี๋ยวกลับ มา ฮึบหืมหนูก็จะวิ่งด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวพอไปวิ่งกลับมาต้องแสดงความเป็นแม่บ้านแม่เรือน ด้วยการเตรียมผ้าขนหนูสปอนเซอร์ให้หน่อยซะแล้ว เอาล่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไหวไหมเนี่ย เพิ่งเริ่มมาได้แค่ห้านาทีเองนะ ไปหยุดพักตรงสวนสาธารณะตรงนู้นกัน จับแขนพี่ไหม
ค่ะ รุ่นพี่หนูขอโทษที่เป็นตัวถ่วงนะคะ
อ่ะ พี่ก็มึนๆหัวเหมือนกัน ถ้าพักเสร็จแล้วกลับกันเถอะ
ค่ะ
ปกติการวิ่งจ็อกกิ้งนี่มันวุ่นวายแบบนี้เหรอวะ เงินพี่ไปก่อนนะ วันนี้มีกะทำพาร์ทไทม์น่ะ อยู่คนเดียวได้หรือเปล่า
ค่ะ หนูอยู่ได้
ก็คงกลัวสิเนาะอย่างว่าต้องอยู่บ้านคนเดียวในบ้านที่ไม่คุ้นเคยเลย โทษที เดี๋ยวพี่จะรีบโทรไปรายงาน
มา ไม่ต้องค่ะ ถึงแผนเมื่อกี้จะไม่สำเร็จแต่ยังพอมีโอกาสแก้ตัว ต้องตั้งใจทำงานบ้าน แสดงให้เห็นว่าเราสามารถดูแลบ้านได้ แม้รุ่นพี่ไม่อยู่ หนูอยู่ได้ค่ะ หนูจะเตรียมอาหารอร่อยๆไว้รอรุ่นพี่นะคะ
แล้วพี่จะตั้งตารอนะ แต่ค่อยๆทำไปก็ได้ไม่ต้องรีบ อันนี้กุญแจสำรอง
ขอบคุณค่ะ
งั้นพี่ไปแล้วนะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอคำทักทายก่อนออกจากบ้าน
กะกุญแจสำรอง แบบนี้มันไม่เหมือนข้าวใหม่ปลามันไปเหรอ
แบบนี้มันไม่เหมือนข้าวใหม่ปลามันไปหรอ นี่คิดอะไรของเราอยู่วันนี้ คิดอะไรไม่ให้เกียรติอาคาริจังเลย
เรานี่คิดฟุ้งซ่านไปคนเดียวอีกแล้ว ว่าแต่ว่าจดทะเบียนสมรสเองได้ไหมนะ ดูเหมือนจะซักเสร็จแล้ว หรือว่า ในถุงซักผ้านี้ จะมีกางเกงในของรุ่นพี่
จะซักลงกันจริงเหรอ งั้นอย่างน้อยแยกของตัวเองในถุงซักผ้าก่อน จะได้รักษาความเป็นส่วนตัวกันหน่อย ตามนั้นนะ
อยากเห็น
สีลายและทรงของกางเกงในรุ่นพี่ชิรากิโมโตโมะไม่พบผลลัพธ์ที่คุณค้นหา คุณพอใจกับผลลัพธ์ที่แสดงไหม สนใจบทความนี้ไหม ทำยังไงให้คนนั้นหันมาสนใจต้องอ่านเสน่ห์มันใจ
อยากรู้ว่ารุ่นพี่ใส่กางเกงในแบบไหน แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดคืนแอบดูกางเกงในเพราะอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็ต้องเก็บสีหน้าไม่อยู่แน่ อีกอย่างถ้ารุ่นพี่ลุกขึ้นมาก็จะโดนเกลียดโดนไล่ออกจากบ้าน หนูเป็นโรคจิตที่เก็บสีหน้าไม่อยู่ อีช้างเกงในตัวเองที่ได้ซักพร้อมกับกางเกงในรุ่นพี่รู้ไหมว่าแกเกิดมามีบุญแค่ไหน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ลงอ่างแช่น้ำกับรุ่นพี่บ้าง อีหยาต้องซักไหม เพื่อเลือดกำเดาตัวเอง เรื่องทั้งหมดก็ประมาณเนี้ย ฉันก็คิดว่าตัวเองพยายามแล้วนะ แต่ผลลัพธ์ไม่เป็นเหมือนที่คิดไว้เลย
อืม เธอเนี่ยสวยอย่างเดียวจริงๆ เรื่องความรักเรื่องผู้ชายนี่ไม่ได้เรื่องเลย แต่แพ้หลักคำประกันอะไรนั่นที่เคยคุยกันไว้คราวก่อน อาคาริก็เป็นคนคิดนี่นา
อ๋อที่จริงเรื่องนั้นฉันไม่ได้คิดคนเดียวหรอก คือตอนที่พี่ชายกลับมาบ้านช่วงโกลเด้นวีคที่ผ่านมา ใช่แล้ว วันนั้นล่ะ วันที่เราคุกเข่าก้มหัวให้พี่เป็นครั้งแรก
ตอนหน้าปริศนาของเงินห้าร้อยเยนกำลังจะถูกเปิดเผย
ไม่หายมาต่อให้แล้วนะเรื่องนี้นะแล้วดูเหมือนว่าน้องอาคาริเนี่ย อาการเริ่มออกมาทุกทีแล้วนะ อืม แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้หรอกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปใต้คลิปเป็นกำลังใจกับกับโกลีด้วยนะ แล้วคราวหน้า มาดูกันว่าวีรกรรมของอาคาริจังเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ งั้นไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย